สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับหลังจาก เสร็จสรรพภารกิจหดน้ำต้นไม้ตรวจตาความเรียบร้อยแล้วก็มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่าเนาะนะครับ เอามื้อนี้นะครับ มีแฟนคลับให้ข้อคิดมา ชาวทุ่งนำไปพิจารณาในเด้อ เอาซั่น <laughs> พิจารณาหยังเนาะบัดนี้ครับ เพิ่นบอกว่า บรรดาพืชสมุนไพรต่างๆเนี่ย เช่น พวกข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบสะเดา เครือกอฮ้อ หรือพืชสมุนไพรต่างๆ ที่เฮาสามารถนำมากำจัด แล้วก็ขับไล่แมลงสำหรับพืชผักเฮาได้นี่ เฮาเอามาหมักเป็นปุ๋ยได้บ่ซั่น เมื่อเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว หมักย่อยสลายเป็นปุ๋ยดีแล้ว สามารถเอาไปใส่ต้นไม้ เป็นทั้งปุ๋ยบำรุงต้นไม้ เป็นทั้งปุ๋ยป้องกันและกำจัดแมลง กำจัดศัตรูพืชไปในตัวได้อยู่บ่ซั่น ปุ๋ยหมักสูตรสมุนไพรนะ <laughs> ถือว่าเป็นแนวความคิดอีกแบบเนาะ ชาวทุ่งก็เพิ่งจะได้ยินนะครับ สมุนไพรนะครับ พืชสมุนไพรต่างๆ ที่เฮาฮู้จักกันดีในท้องถิ่น เช่น ข่านะ อันนี้ข่าได้นะ บ่แม่นกออ้อยเด้นี่ เห็นลำใหญ่ๆ นี่ มันสมบูรณ์ ข่า ตะไคร้ เครือกอฮ้อ บอระเพ็ด บรรดาพืชสมุนไพรต่างๆ ที่เฮาฮู้จักนะ ที่มีรสเผ็ด รสฉุน รสร้อนแรง มีกลิ่นที่แมลงบ่มักนั่นแหละนะครับ เป็นพืชสมุนไพรทั้งเบิด เมื่อเฮาจะนำมาใช้ เฮาจะมาทำการหมักเพื่อสกัดเอาสารของเขาซะก่อน การหมักนะครับ เราจะหมักกับน้ำนะครับ บางเทื่อก็มี EM เข้าไปซอยนำ อย่างเช่น สารเร่งซุปเปอร์ พด.7 นะครับ แล้วก็กับน้ำ แล้วก็กับสมุนไพรเนาะนะครับ แล้วก็มีกากน้ำตาล หรือมีน้ำตาลเสริมนำเพื่อเลี้ยง EM ให้เขามีแฮงเฮ็ดงานย่อยสลายสมุนไพรนะครับ จนกระทั่ง มีการย่อยเรียบร้อยนะครับ เฮาจะได้น้ำหมักสมุนไพร เฮาจะมาทำการฉีดพ่น อันนั้นเอิ้นว่าน้ำหมักสมุนไพรนะพี่น้องครับ ส่วนจะเป็นปุ๋ยหรือบ่เป็นปุ๋ยนั่นนะครับ ก็ถือเป็นผลพลอยได้ เพราะว่าเฮาหมักเอาสมุนไพรเนาะ จะมีปุ๋ยแทรกมานำ ปุ๋ยจากเนื้อสมุนไพรแล้วนั่นน่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ในกรณีที่พี่น้องให้ข้อคิดมานี่ว่า เอามาหมักเป็นปุ๋ยหมักเนี่ย เป็นปุ๋ยผงที่เฮาหว่านโรยนำต้นไม้เนี่ยนะครับ โดยเอาสมุนไพรมาหมักน่ะ มันสิกลายเป็นปุ๋ยสมุนไพรบ่ <laughs> มันสิคือปุ๋ยน้ำบ่ มันสิคือน้ำหมักสมุนไพรบ่นะครับ การหมักลักษณะนี้นะครับพี่น้อง บรรดาไอ้ตัวยาหรือสมุนไพรต่างๆ เนี่ย จะมีการสูญเสียเด้นะครับ มันเสียไปไส มันอยู่ในกล่องตัว <laughs> มันจะมีการสูญเสีย เพราะว่าบรรดา ตัวสมุนไพรเหล่านี้นะครับ จะละลายออกมากับน้ำนะครับพี่น้อง จะละลายออกมากับน้ำ สังเกตว่าเวลาเฮาหมัก เฮาจะหมักใส่ถังในพื้นที่จำกัด น้ำมันก็บ่ไปไส แม่นบ่พี่น้อง แต่ในกรณีปุ๋ยหมักเนี่ยพี่น้องเอามาหมักเป็นกอง เช่น พี่น้องม้างข่าสามกอนี่ ฮู้อยู่แล้วว่าคุณสมบัติของข่าก็คือ ขับไล่แมลง กำจัดเพลี้ย ป้องกันศัตรูพืช กำจัดเชื้อราไปในตัว เมื่อเฮาเอาข่าเนี่ยมาหมักเป็นปุ๋ยหมักพี่น้อง สับ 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 ในลักษณะย่อยๆ แล้วครับ หมักร่วมกับมูลสัตว์มั่งละ พอดอหนึ่งมั่งละหรือยังมั่งละก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง จนกระทั่งผ่านไป2 เดือน 3 เดือน ข่าที่เฮานำมาหมักกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ย่อยสลายดีแล้วบ่อยู่ในรูปของลำข่าแล้ว จนเป็นปุ๋ยเป็นผงแล้วนะครับ ความเป็นสมุนไพรของเขาจะยั่งบ่ นะครับก็วิเคราะห์ช่วยกันก็คิดว่าบ่น่าจะเหลือนะครับพี่น้อง <laughs> คือวางสั้นนะ เพราะว่าในกระบวนการหมักนะครับ พี่น้องมันจะมีการระเหยเป็นก๊าซเป็นเกิดไปเด้แล้วก็ อยู่ในน้ำน้ำนะครับ น้ำนะครับจะมีการระเหยอยู่ตลอดเวลาในกองปุ๋ยหมักนะครับ พี่น้องนะครับลงดินบ้างละระเหยบ้างละนะครับบังเอิญว่าไอ้บรรดาโตยาหรือตัวสมุนไพรนั่น จะละลายออกมากับน้ำนะครับละลายออกมากับน้ำเมื่อน้ำระเหยมันก็ไปกับน้ำน้ำซึมลงดินมันก็ไปกับน้ำฉะนั้นคงจะเหลือแต่ซากนะครับเหลือแต่กากเหลือแต่ส่วนที่เป็นปุ๋ยส่วนที่เป็นธาตุอาหารนะครับ กับอินทรีย์วัตถุนะครับส่วนสมุนไพรนั่นถ้าเหลือก็คงจะ หน่อยเต็มที่จนบ่สามารถจะไปเฮ็ดอีหยังแมงได้ว่าเถอะ สาดใส่แมงย่างเสย <laughs> ความเผ็ดความร้อนความขิวก็คงจะบ่ยั่งนะครับพี่น้องคิดว่าบ่ยั่งยั่งก็ยั่งบ่แบบจนบ่เป็นสามารถเป็นพิษเป็นภัยพุ่นละนะครับฉะนั้นปุ๋ยหมักสมุนไพรนะครับจึงไม่มีใครนิยมทำ นะครับเอาสมุนไพรเอาพืชสมุนไพรมาหมักเป็นปุ๋ยก็เอิ้นปุ๋ยหมักซื่อๆนะครับแต่ บ่สามารถที่จะ <coughs> ไปกำจัดศัตรูพืชได้นะครับ ถ้าอยากจะให้ปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยที่สามารถกำจัดศัตรูพืชได้แล้วเราก็จะต้องเติมเข้าไปที่หลัง นะครับ เราจะต้องเติมสมุนไพรเหล่านั้นเข้าไปที่หลัง นะครับพี่น้อง นะครับอย่างเช่นเติมปูนขาวเข้าไปหลังจากเป็นปุ๋ยหมักแล้วใส่ปูนขาวเข้าไปเพื่อ ป้องกันและกำจัดเชื้อราได้นะครับพี่น้อง ลดน้ำสมุนไพรเข้าไปน้ำสมุนไพรสกัดเข้มข้นเขาได้เป็นน้ำมาแล้วเนี่ย คู่กับปุ๋ยหมักที่เป็นแล้วนะแล้วจังไปใส่นี่อันนี้มีโอกาสที่จะป้องกันและกำจัดศัตรูพืชได้บ้าง แต่ก็อาจจะอยู่บ่ดนนะครับฉะนั้นเขาจึงนิยมหมักสมุนไพรอยู่ในรูปของน้ำแล้วก็เก็บไว้มิดชิดเวลาใส่ก็ใส่คือ ชาวทุ่ง สกัดหมักน้ำตะไคร้หอมนี่พี่น้องนะครับมันจะละลายออกมาอยู่ในน้ำนะครับพี่น้อง ถ้าเอาตะไคร้หอมมาหมักเป็นสมุนไพรแบบเป็นผงๆเป็นปุ๋ยหมักผงๆเนี่ยก็คิดว่ากลิ่นตะไคร้หอมก็แทบจะบ่ยั่งนะครับเมื่อเอาไปใส่ไปหยังก็อาจจะบ่ได้ประโยชน์ไปเลย ฉะนั้น ถ้าเป็นปุ๋ยหมักก็ให้เป็นปุ๋ยหมักทั่วๆไปนะครับ ที่ใส่แล้วบำรุงพืชผักส่วนสมุนไพรต่างๆนะครับเฮาแยกส่วนไว้แต่ใส่ที่หลังจะได้ประโยชน์กว่านะครับพี่น้อง นะครับหรือท่านใดมีแนวคิดว่ามันอาจจะได้หน้าพลิกแพงวิธีนั้นวิธีนี้ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มัน ถือว่ายังไม่สิ้นสุดในการศึกษาในการค้นคว้านะครับพี่น้องบางเทื่อพี่น้องลองผิดลองถือเดางมโคงไปอาจจะเจอแจ็คพอต <laughs> กลายเป็นคนดังอะไรเด้โอ้โห คิดไอ้เนี่ยก็ พ่อใหญ่ศรีค้นพบเป็นคนแรกในการเอาสมุนไพรมาหมักเป็นปุ๋ย เมื่อใส่เข้าไปแล้วมดแมงกระเจิงซะซ้ายหนีย้อนปุ๋ยหมักสมุนไพร ก็บ่แน่เด้พี่น้องนะครับ ลองเบิ่งทดลองเบิ่งเนาะนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แทบทุกอย่างนะครับ ประสบผลสำเร็จหรือสำเร็จผลขึ้นได้จากการทดลองเท่านั้นนะครับ คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยที่แรกก็สงสัยซะก่อนว่า เอ๊ะ มันเป็นหยัง เอ๊ะ สงสัย เมื่อสงสัยแล้วก็คือ เอ๊ะ มันน่าจะเนี่ย เขาเอิ้นว่าตั้งสมมุติฐานนะ เอ๊ะ มันน่าจะจังซี่ เมื่อมีสมมุติฐานก็เตรียมทดลองส่วนตัวบัด <laughs> แต่ว่าให้สงสัยในสิ่งที่ควรสงสัยนะ <laughs> สงสัยแนวบ่สงสัยก็บ่เป็นท่าปานใด <laughs> น้องเมียนอนห้องใดเนาะ <laughs> สงสัย <laughs> สงสัยแบบนี้เดี๋ยวโดน <laughs> นะครับ ต้องสงสัยในสิ่งที่สร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะ เบิ่งข่าปลูกไว้นี่มดแมงมากิน แต่ว่าสังเกตว่าดอกข่าแมงบ่เจาะ เจาะแต่ใบ แสดงว่าดอกข่าเนี่ยต้องเป็นมีสารอีหยังจักอย่างแหละที่แมงบ่มักนะ เอาดอกข่ามาสกัดเป็นสมุนไพรสิบ่ได้บ่นอ สงสัยไปแบบนี้จะเป็นผลการดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นให้ข้อคิดมาว่าปุ๋ยหมักสมุนไพรมีบ่ ชาวทุ่งวิเคราะห์เจาะลึกปันฟังแน่นะ แต่ก็วิเคราะห์พร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ หรือพี่น้องมีข้อคิดเห็นอันอื่นเป็นประการใด หรือมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างจากชาวทุ่งก็มาแชร์กันเนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าปันกันฟังนะครับ ชาวทุ่งมันได้อยู่เด้ล่ะ นี่วิธีนี่เฮ็ดแบบนี้แบบนี้ก็ว่ากันไป เดี๋ยวจะได้นำมาเผยแพร่กันต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากมันเกิดประโยชน์จริง มันได้ผลจริงนะครับ คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้ละบัดนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับ อ๋อ ทางเส้นนี้คนเที่ยวดีๆ พี่น้อง ทางส่วนตัวเด้อ แต่ว่าเที่ยวดีๆ อ่ะ ปันกันเที่ยว ขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างหนทาง ได้กุศล <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถึงเทื่อก็ฆ่ากันย้อนทางก็มีเด้ <laughs> นะครับ เอา คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่ง แล้วก็ฝากช่องยายแก้วแฟมิลี่นำเด้อนะครับ เพิ่นจักเพิ่นเฮ็ดอีหยังปันเบิ่งแน่ดอก ก็อุตส่าห์เบิ่งให้เพิ่นนำนะครับ พอดันๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ คลิปนี้เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับผม